ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ด้วยบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตาเจ้าในพระนิพพาน บุญบารมีของปู่พญาครุฑที่อยู่ภูดินแดง วัดหลวงปู่ภูพาน ผมไปฝึกกรรมฐานอยู่นั่นได้ 3-4 คืน พอวันที่ 5 ผมก็เลยได้นอนอยู่คืนหนึ่งพอดีพ่อหมอแอะนี่ซึ่งเป็นญาติกัน แล้วก็เพิ่นก็เป็นหมอเยา แล้วเพิ่นก็บอกว่า ในวันที่ 18 มกราคมที่จะถึงนี้นะหลวงพ่อตัสสะซึ่ง ได้มรณภาพแล้วครับ เผาศพไปแล้วนะครบ 100 วัน
ใช่100 วัน
วันนี้เนื่องจากว่าภิกษุในอาวาสนี้นะมีอยู่ ไม่ครบ 5 รูป ปีนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะรับกฐินได้ เราก็เลยอยากจะทำบุญให้กับหลวงพ่อตัสสะซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมอายุห่างจากผมไป2 ปี ก็เลยคิดว่า ไหนๆท่านก็เป็นพระเถระลูกศิษย์หลวงปู่ชานะ30 กว่าพรรษาเลยแล้วก็เป็นรูปเดียวที่มั่นคงในพระศาสนา สมัยผมมาช่วยกันกับพี่ชายครูนายเนี่ยอบรมลูกเสือชาวบ้าน ท่านก็ให้มาเอาเครื่องสังฆทานมาช่วยจัดงาน ลูกเสือชาวบ้าน แล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอด จนแม้แต่ช่วงที่ท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยนาทีสุดท้ายก็ยังได้หาจตุปัจจัยมาให้พ่อหมอแอนนี่ทำอาหารเจเป็นรสจืดเพื่อถวายให้ท่าน จนนาทีสุดท้ายท่านก็จากไป น่าจะเข้าไปสู่พระนิพพานได้ดูปฏิปทาของท่าน วันนี้ครบ 100 วันที่ท่านจะ ท่านมรณภาพวันที่ 18 มกราคมนี้ ก็เลยปรึกษากันพ่อหมอแอบบอกว่ายังไม่มี กฐินตัดออกเลยเพราะไม่สามารถทำได้ก็เหลือกองผ้าป่ายังไม่มีใครริเริ่มก็แผ่บุญมา ผมก็บอกพี่น้องจากทางไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านจุท่านอ้วน คุณสุวรรณภาวงศ์อินอยู่จากชลบุรีและเพื่อนฝูง มากมายหลากหลายคนคุณเล็กนะครับ และคุณพิทักษ์และอีกอื่นอีกหลายท่านนะครับ รวมกันแล้วได้ปัจจัยอยู่ 5,000 บาทพอดี แต่เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะเขาบอกว่าปีใหม่นี่มังกรทอง บางคนก็บอกว่ามังกรไฟจะบ้านเมืองจะเดือดร้อนคน ที่อยู่ในประเทศก็จะมีปัญหา ก็เลยใช้วิธีว่าเอาเสียงหัวเราะสะดอกว่า ก็เลยรวมปัจจัยเพิ่มเข้าไปให้เป็น 5,555 บาท เพื่อให้พ่อหมอแอะนี่ไปทำร่วมกันกับพี่น้องที่มาร่วมบุญจังหัน ให้พากันตั้งกองผ้าป่า มันก็สิเป็นนั้น ใบต้นมะขามบอกให้กิ่งไผ่หรืออะไรก็ว่าไปเนาะแล้วเพิ่นก็จะเอาแบงค์ร้อยนี่มาเสียบเสียบเสียบเข้าไปเป็นต้นบ้าใหญ่ครับ55
จ้า
ใบอยู่ในนี้นะ ที่เหลือก็ญาติพี่น้องมาลงวัดถวายภัตตาหารก็สมทบกันไปพี่น้องทางนาแกทาง นาแกน้อย นาโศก ทุ่งมั่ง บ้านแก้ง ดงเข้าเก่า บ้านนาพงคอง ก็มาร่วมบุญกัน ก็ขอฝากพ่อหมอแอะเป็นตัวแทนตั้งต้นตั้งเค้าให้เด้อ ให้เพิ่นตั้งขึ้นอะไร ตั้งบุญตั้งกุศล ตั้งชีวิตจิตใจ ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วย ผู้ใดเคราะห์เข็ญเวรภัย เคราะห์โศกกำร้ายภัยพาน ก็ให้หายสิ้นไป ขอให้ตั้งธาตุตั้งขันธ์ ตั้งด้วยนะโมพุทธายะ บัดนี้กะขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิป ท่านใดที่ยังไม่ได้สมทบมาก็รีบบอกเข้ามา ผมก็จะโอนมาเข้าบัญชี ท่านใดที่ปัจจัยไม่พออนุโมทนาสาธุเอากะได้บุญคือกัน เอาฝากพ่อหมอได้ครับเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ